สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน ทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตาม แล้ววันนี้ผมจะพามาทัวร์ครับ หุยไหแตกนะครับจ่าไหจะพามาทัวร์นะครับ ก็แถวนี้ก็เป็นพื้นที่ สัตหีบนะฮะสัตหีบก็เป็นพื้นที่ของ จ่าไหนะครับ ทำงานอยู่ที่นี่นะฮะตอนนี้เราก็จะ ป้ายข้างหน้าครับอ่าวดงตาลครับผม อ่าวดงตาล มองข้ามทะลุป้ายไปก็จะเป็นทะเลนะครับตอนนี้เวลาประมาณเกือบหกโมงแล้วนะครับทะเล สวยงามครับ ชมบรรยากาศนะครับ ท้องทะเล ครับผมตอนนี้เราก็ ขับผ่านหน้าอำเภอนะครับ สถานีว่าการอำเภอสถานีตำรวจ ภูธรสัตหีบและก็สถานีตำรวจน้ำนะครับอยู่ทางขวาเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็จะผ่านไป เข้าในตลาดสัตหีบนะฮะ อยู่ทางขวาก็จะเป็นตลาดสดนะฮะตลาดสดขาย พวก อาหารทะเลของสดนะครับพวกผักพวกอะไร ทหารถือว่าพวกแม่บ้านก็จะมาจ่ายตลาดที่นี่นะฮะ นี่เราก็จะผ่านเข้าไปนะฮะ ในอำเภอตัวอำเภอสัตหีบในตลาดสัตหีบนะครับ เราเลยตลาดเข้ามานะครับ ก็จะ เข้าไปในฐานทัพเรือสัตหีบนะฮะ ข้างหน้า บล็อก ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับเราจะเข้าไปส่วนทางขวานะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลอภากรนะฮะ โรงพยาบาลทหารเรือนะครับ อันนี้เราก็จะผ่านบล็อกไปแล้วนะครับ ผ่านบล็อกเข้าไปก็เป็นเขตฐานทัพเรือสัตหีบแล้วนะครับ ฝั่งทางซ้ายก็ติดทะเลนะครับดูทะเล สวยงามนะครับ มองไปไกลๆที่มีถัง สี่ห้าใบทางโน้นนะครับ ถังสี่ห้าใบทางโน้นนะครับคือ ก็เป็น เกาะพระครับเกาะพระ เป็นโรงเรียน ฝึกนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือว่า มนุษย์กบหรือซิลนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศสวย ก็ ขณะนี้ก็เวลาประมาณเกือบหกโมงเย็นนะฮะก็ พระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้านะครับเดี๋ยวก็เราก็จะพาไปดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่หาดเตยงามนะครับ ตอนนี้เราก็เลาะมา ชายฝั่ง ผมเราก็จะเห็นปืนนะครับ ผ่านลงมาตรงแยกวงเวียน แล้วเราก็จะออกขวานะครับ ออกขวาไปนิดนึง ลิงเยอะเลยครับผม ดูลิงสองข้างทางนะครับ เส้นทางนี้ก็จะขึ้นไปตรง แหลมปู่เจ้านะครับ แล้วก็ไปทะลุหาดเตยงามได้นะครับ ระหว่างทางก็เจอลิงนะครับ มีคนข้างทางมีคนจอดรถให้อาหารลิงด้วยนะครับ ลิงเยอะครับ ตกช่วงเย็นๆก็จะมีเส้นทางนี้ก็จะมี ทหารนะครับ ทหารจากกองเรือนะครับ จากที่อยู่ อยู่เรือนะครับ ก็จะมาออกกำลังกายวิ่งที่นี่นะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นทหารนะครับ บางทีก็มีแม่บ้านเหมือนกันมาวิ่ง ดูบรรยากาศดูลิงข้างทางนะครับผม ทางก็จะคดเคี้ยวนิดหน่อยนะครับ อันนี้มีขึ้นเนินลงเนินด้วยนะครับ มีหน้าผาสูงชันข้างบน
ไม่ต้องมองครับ
ครับผม
ถ่ายคลิปอยู่
ทางจะมีทางแยกนะครับ มาระหว่างนี้ถ้าไปทางขวาทางโน้นก็จะเป็น หาดเตยงามนะครับ เราขึ้นไปตรงนี้เราจะไปชมวิวนิดนึงนะครับ เราจะไปดูบรรยากาศข้างบนนะฮะ ตรงนี้เส้นทางนี้ก็ไปแหลมปู่เจ้านะครับ ก็จะมีศาลเสด็จเตี่ยอยู่ข้างบนนะครับ ครับผมเราก็จะมาถึงจุดชมวิวนะครับ
ไม่ไม่ลงไปถ่ายข้างล่าง
เราก็จะไปมองไปข้างล่างนะครับ เราก็จะเห็นเรือรบนะครับข้างล่าง ซูมดูครับผมเห็นเรือรบ สวยงามนะครับ ตรงนี้เรามองทับมองไปทางไกลๆทะเลทางนู้นนะครับ ทะเลทางที่กล้องแพนไปนะครับ ก็จะเป็น ทะเลลงไปทางใต้นะครับ วิ่งตรงไปก็จะเจอสงขลานะครับ บรรยากาศ สวยงามมากครับ ถ้ามองไปไกลๆตึกขาวๆนู่นไกลๆนะครับ เดี๋ยวกล้องซูมไปครับ ก็แถวนู้นนะครับก็จะเป็นที่จอดเรือจักรีนฤเบศรนะครับ เป็นท่าเรือน้ำลึก อ่าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ท่าท่าเรือจุกเสม็ดนะฮะ ตรงนู้นนะครับ นี่เราก็ถึงขาลงแล้วนะครับ เราเราจะลงมาเพื่อเราจะวนไป หาดเตยงามนะครับ ตอนนี้ก็ลงมา ถึงใกล้จะถึงทางแยกแล้วนะครับผม ไปเจอทางแยกก็เลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับ เขาปิดหรือยังก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเวลามันมืดค่ำแล้วก็คงยังไม่ปิดครับ เพราะว่ามีนักวิ่ง เยอะเลยครับผม ก็มองไปก็จะเห็น ทะเลนะครับ ตรงหาดเตยงาม เอ่อระหว่างทางจะเข้าเขตพื้นที่หาดเตยงามก็จะมี บล็อกทหารนะครับ รักษาความปลอดภัยให้กับเรานะครับ เจอบล็อกทหารนะครับ ลิงก็จะมีระหว่างทางไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าโชคดีก็จะดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะครับพี่น้อง เพื่อนๆที่รัก ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่กล้าขับเร็วนะครับ เพราะว่าเขากำหนดความเร็วด้วย แล้วก็อีกอย่างนักวิ่ง ออกกำลังกายกันเยอะนะครับ ก็จะเห็น บรรยากาศสวยงาม ก็อยากจะให้ เพื่อนๆนะครับ ได้ชมได้ดูนะครับ ส่วนทางซ้ายที่ตรงเรามองเห็นตรงนี้ก็จะเป็นเรือนสักประดูนะครับเป็นสโมสร อ่าเป็นร้านอาหารสโมสรไว้ทานข้าวไว้ดื่มนะครับแต่ตอนนี้ก็ปิดนะฮะ ซึ่งช่วงระบาด โควิดก็เลยปิดทำการอยู่นะฮะช่วงนี้ ช่วงเย็นๆนะครับก็จะมี พี่น้อง ญาติทหารนะครับ ลูกเมียครอบครัวทหารนะครับมาออกกำลังกาย กันเยอะเลยนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเห็นอนุสาวรีย์นยนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นวงเวียน มองไปข้างหน้าทางโน้นเราก็จะเห็นผาวชิราลงกรณ์นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ก็ คงแนะนำสถานที่ หาดเตยงามคงไม่ได้ดู ตะวันลับขอบฟ้านะครับเพราะว่าดูอากาศเมฆฝนเริ่มมานะครับก็เราก็จะ พาวนกลับ มีเครื่องบินด้วยนะครับสวยงาม ก็ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหุยไหแตกนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพาไป ทัวร์สถานที่พื้นที่ท่องเที่ยวนะครับของสัตหีบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนองุ่น เขาชีจันทร์ เกาะขามเกาะพระอาเกาะขามเกาะแสมสารนะครับตอนแต่ว่าตอนนี้คืออย่างว่าคือเป็นช่วงสถานการณ์โควิดก็ปิดการ ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับเป็นหาดต่างๆก็เยอะแยะนะครับที่ท่องเที่ยวในสัตหีบนี่เยอะแยะเลยครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเดี๋ยวจะ ไป พาพี่น้องไปทัวร์นะครับพาไปชมไปถ่ายทำให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอปิด เพียงแค่นี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ